Who are you? Get, get away from me! No!
ตอบคอมเมนต์น้องๆครับผม โอเคครับ ช่วงนี้ก็มาตอบคำถามน้องนะ เอ่อ น้องนะครับ ท่านที่หนึ่งนะครับ ขอมานะ Incredibox County หน่อยครับพี่ อ่า ครับพี่นี่เติมเอง จิ๊บก็บอกว่าโอเคครับ เอ่อ รับทราบครับนะครับ น้อง เอ่อ ซิสโก้หนึ่งสองสามศูนย์นะครับผม เอ่อ ก็จริงๆแล้วนะครับ mod เนี้ยก็เป็น mod ที่น่าสนใจมากนะครับ เพราะมันมี story ที่น่าเล่าให้น้องๆฟังนะครับ เอาละเดี๋ยวไปดูข้อมูลของ mod นี้กันครับ County ครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวพี่จิ๊บอธิบายนิดนึงนะครับสำหรับข้อมูลของ Incredibox County นะ Incredibox County เนี่ย เป็นผลงานของคุณยุคหรือเปล่านะ เอ่อ แอดยุคสิบแปดนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เขาก็ได้บอกว่ามันเป็นธีมแบบ Horror นะ mod ตัวนี้นะครับ อ้างอิงบนเนื้อเรื่องของ MandelaCatalogue นะ ของคุณ Alex Kister นะครับ แล้วก็เนื้อเมโลดี้ของเพลงเนี่ยก็ based on เพลงที่ชื่อว่า Thing นะครับ จาก Friday Night Funkin' Funkdela นั่นเองนะ ใครอยากฟังนะครับ FunkdelaCatalogue ก็ลองไปฟังดูนะ เพลง Thing นะครับ ซึ่งมันก็จะมีทำนองคล้ายๆกับตัว mod นี้นั่นเองนะครับ ย้อนกลับมาที่ MandelaCatalogue นิดนึงนะครับน้องๆ เอ่อ พี่จิ๊บจะขออนุญาตไม่ลงลึกแล้วกันนะ MandelaCatalogue เนี่ยมันเป็นซีรีส์สยองขวัญสไตล์ Found Footage นะครับ ซีรีส์เนี้ยที่เขาสร้างมาเนี่ยก็คือตัว Analog Horror นะ จะใช้ภาพแบบเก่าๆนะครับ เอ่อ เหมือนกับวิดีโอเทปเก่าๆนะ เอ่อ แนวโบราณบรรยากาศที่น่ากลัวแล้วก็ทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะ เรื่องราวย่อๆนะครับ เรื่องราวของ MandelaCatalogue เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Alternates นะครับ Alternate เนี่ยก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะรูปร่างคล้ายๆเหมือนกับคนนะครับ มันสามารถเลียนแบบคนปกติได้นะ พวกมันเนี่ยพยายามเข้ามาแทนที่ของมนุษย์จริงๆครับ ซึ่งในซีรีส์ Mandela County เนี่ยก็ได้กล่าวถึงเรื่องราวของเมืองเนี่ย เมืองสมมุตินี้นะครับ ก็มีการประกาศเตือนให้ประชาชนระวังตัวจากไอ้พวก Alternate นี่นะครับ ผ่านวิทยุและโทรทัศน์นะ แล้วก็สอนวิธีการป้องกันตัวต่างๆนะครับ ว่าเวลาพบเจอพวกมันเนี่ยอย่าทำอะไรบ้าง อย่าไปสื่อสารกับพวกมัน หรือว่า หรือว่าให้หนีหรืออะไรก็ตามทีนะครับ โดยวิธีการของมันเนี่ยมันจะเลือกทรมานจิตใจของเหยื่อนะมากกว่าที่จะทำร้ายนะครับถึงขั้นกับตุยนะครับฆ่าตัวตุยไปนะครับเออนั่นแหละคือเป้าหมายสูงสุดของพวกมันเนี่ยก็คือว่าตัวมันเนี่ยทำคล้ายๆกับ Doppelganger นะซึ่งเจ้าพวก Alternate เนี่ยมันก็ใช้วิธีนี่แหละครับเลียนแบบคนนะ สร้างความหวาดกลัวครับจนทำให้เหยื่อเนี่ยเกิดอาการจิตตกหรือว่าฆ่าตัวตุยไปเลย ใครอยากไปติดตามนะครับก็ไปติดตามได้ที่ช่องของคุณอเล็กซ์คริสเตอร์นะครับถ้าอยากจะดูแนวแบบนี้นะส่วนใครไม่อยากหลอนขนาดนั้นก็มาดูนี่เลยครับ Incredibox County นั่นเองนะซึ่งพี่จิ๊บก็ไม่ได้รู้ทุกตัวหรอกนะแต่ว่าเออก็พอจะดูบ้างนะครับว่าตัวไหนเป็นตัวไหนบ้างนะเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไงครับ ใส่เทป County เทปใส่เข้าไปแล้ว เอ่อ Inspire MandelaCatalogue เอ้ยอ่านไม่ทันโอเคก็อย่างที่บอกแหละ mod นี้มันเป็น mod ที่ ได้ based on เรื่องของ MandelaCatalogue นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปไล่ทีละตัวนะเอ่อก็ตามสูตรเลยนะครับนั่นก็คือ เสียงของ บีทก่อนนะ ตัวที่หนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นเน็กไทเนี่ยน่าจะเป็นตัวของซีซ่าตอเรสนะครับ โอเค น่าจะใช่ใส่เน็กไทแบบนี้ ใครอยากรู้ story เรื่องราวก็ลองไปดูได้นะครับซีซ่าตอเรสก็ เป็นเพื่อนกับมาร์กนะ มาร์คฮิลคลิฟนะครับก็ เออชวนไม่ใช่ชวนดิบอกให้มาร์กเนี่ยไปดูที่บ้านของตัวเองนะไม่รู้ว่าแม่ตัวเองเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับแม่ตัวเองนะครับมันแปลกๆนะ เออก็น่าจะเป็นไอ ไอ ไอตัวปีศาจนั่นแหละครับมาแปลงร่างเป็นแม่มันนะเออนั่นแหละ อืม แล้วไอหมอนี่ก็หายตัวไปเลยนะโอเคตัวที่สอง อ่ะนี่ก็น่าจะเป็นมาร์คฮิลคลิฟนะครับเป็น เสียงของ เสียง clap นะเสียงตบมือนะครับ เหมือนหลอนๆนะไอหมอเนี่ยแบบกำลังเดินไปที่บ้านนะครับให้ไปดูที่กล้องวงจรปิดหรืออะไรสักอย่างนะที่ เอ่อซีซ่าตอเรสให้ มาร์คเข้าไปดูนะครับอืม แล้วก็พบกับเหตุการณ์ประหลาดจนตัวเขาเองเนี่ยก็เอาตัวไม่รอดนะ เออ ตัวที่สามนี่ ประตู โอเค ใครมาเคาะประตูเอ่ย อ่านี่ครับไอ้หมอนี่นั่นเองนะ อืม อืมปิดประตูใส่อีก โอเค แหวแหวว เฮ้ย หลอนว่ะน้องๆ ยิ่งดูยิ่งหลอน นี่เนี่ย ตัวถัดไป โอเค อันนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นฟาร่าหรือเปล่านะ ซาร่าเฮลคลิปนะครับ อืม แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน มาถือไม้ก็ก็แก๊กก็แก๊กคือจะบอกว่าไม่ได้ดูทุกทุกเทปทุกทุก ทุกเทปนะ เออ ดูบางตอนนะครับ ก็เลยไม่แน่ใจว่าใช่ไหม แต่ว่าตัวนี้ก็มาทำเสียงแบบ beatbox จิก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 อะไรประมาณนี้นะ โอเค ตัวที่ห้าแล้วนะปึ๊บ อืม หมอนี่มันใครวะ เออ อาจจะเป็น volume อื่นๆนะครับ ไม่ได้ดูทั้งหมดนะ แต่ว่า มันหลอนๆนะ <laughs> เหมือนอะไรตกลงมา เฮ้ย ใครมาวะ ไอ้พวก อัลติเนตหรือเปล่าเนี่ย เออ นะ อ่ะ ลองดูครับ ยิ่งพูดไปก็ยิ่งหลอน ไป ฟังบีททั้งหมดฮะ ดูสิ มันเกิดอะไรขึ้นเพื่อน ไปดูที่บ้าน แม่ฉันให้หน่อยสิ ไม่รู้ว่าแม่ฉันเป็นอะไรมีอาการแปลกๆ นายพูดอะไรนะมันมีเสียงแทรกมาตลอดเลยนะพวก นายอย่ามาเล่นตลกแบบนั้นนะ ไม่มีอะไรนี่ ฉันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย แกจะบ้าหรือเปล่า นั่นแน่ มันได้ยินเนี่ย แกจะเล่นบ้าอะไรหยุดเดี๋ยวนี้นะ อืม เสียงไอเวนนี่หรือเปล่า <laughs> อ่ะ โอเค บีดไปแล้วจ้ะ เออ เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มัวแต่ภาค เออ เอาต่อไปเป็น เอ่อ เอฟเฟกต์นะ อ่า ไทป์สาม ไทป์สาม รูปแบบที่สามอ่ะ อือหือ นี่ ไอตัว อัลเทอร์เนทนะ อือหือ ดูสิ มันสร้างความหลอนให้กับ ผู้ที่พบเจอนะดูดิ หน้าตาบิดเบี้ยวแบบ อืม โอ้โห อันนี้ไม่เบี้ยวทั้งหน้าตานะ คอแล้วก็ลูกตาด้วยนะ หลอนมากฮะ มาแล้วตัวเดิม นี่ เหมือนผีเปรต อืม เสียงมันเป็นยังไง เสียงมันเสียงหายใจครับ เป็นเสียงหายใจในเทป แนะนำน้องๆ เอ่อ ใช้หูฟังนะ ต้องใช้หูฟังนะครับ จะได้ สัมผัสถึงความหลอนจริงๆนะ อืม เป็นเสียงหายใจนะครับ โอเค อ่ะ อ่า ตัวต่อไป ใส่หมวก เออ หมอนี่ ไม่แน่ใจใครวะ เออ ก็เป็นเสียงคล้ายๆกับ เอฟเฟกต์แบบ เศร้าๆนะ แต่ไม่รู้ใครใส่หมวกเออถ้าใครรู้ใครดูทั้งหมดแล้วก็มาเล่าให้ฟังหน่อยแล้วเนี่ยยังดูไม่จบนะเออ โอเค ตัวถัดไปเทปนี่ก็โอ้โหเก่าๆนะ สัญญาณรบกวนนะน้องๆ ปึ๊บ เฮ้ย หมอนี่คือใครวะ โอ้ ไอหมอนี่น่าจะถูกเล่นงานนะเนี่ยดูดิสายตาล็อกแรกฮะ เออ มันน่าจะกลัวแหละนะ อือหือ ยิ่งดูยิ่งหลอนไปตัวถัดไป โอเคโทรศัพท์ฮะ มีใครติดต่อมา รับสิลูกครับ อืม เฮ้ย โอเค เป็นเสียงโทรศัพท์หลอนนั่นเองนะอือหือ และปลายทาง ไม่มีใครรับสายครับ อือหือโอเค เราลองมาดูพร้อมๆกันครับสำหรับ เอฟเฟกต์ทุกตัว มันจะหลอนแค่ไหนวะ อือหือ มาเถอะลูกมา ฉันไม่ได้ทำอะไรหรอกแกอย่าไปคิดมาก ฮะ คิดอะไรไปก็ช่วยไม่ได้ ตายซะ <laughs> อืมโอเค หลอนเนี่ยได้วะวัดนี้เอาละต่อไปข้างล่างครับ เริ่มจากไมกี้นะนี่นะ ปึ๊บ เฮ้ย ไมกี้เป็นเสียงของ Music Box ครับ กล่องดนตรีนั่นเองนะ เป็นเมโลดี้หลอนๆนะ อือหือ น่ากลัวเป็นบ้า โอเค ตัวถัดไปปึ๊บ เฮ้ย อาคริงเจลแกเบรียลหรือเปล่า ไม่แน่ใจน้องๆอาจจะเป็นบอสของ ของพวกอาร์เทเนตหรือเปล่านะ คือมัน ใน volume ห้าเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องที่ว่าเออ รู้สึกว่าพวกอาร์ทิเนตจะปลอมตัวเป็นเหมือนกับเทพเจ้าเนี่ยครับมา ไอ้พวกเนี้ยมันก็ทำ ทำตัวเลียนแบบใช่ไหม doppelganger อะไรประมาณนั้นนะครับเลียนแบบ คนอื่นแล้วก็ไปโผล่อีกที่หนึ่งเพื่อจะ ทำให้ปั่นคนอื่นนะนะ อืมแต่ไม่แน่ใจว่าใช่ไหมนะครับเออ ถ้าใช่ก็ เดี๋ยวตัวใครตัวมันนะ อ่าตัวถัดไป โอ้ ไฟหน้ากระพริบ ไอ้นี่มัน ไม่แน่ใจ เออ ใครรู้ก็มาบอกหน่อยนะครับว่าหมอนี่คือใครนะอืม โอเค ก็เป็นเมโลดี้เหมือนเดิมครับ เป็นเปียโนนะ อ่ะ ตัวถัดไปฟึบ โอ้โห คุณหมอ คุณหมอ นี่ฮะ เป็นเกรียนเปียโนนะ โคตรน่ากลัวเลยว่ะ character ของเขาทำออกมาได้ดีมากเลยครับ สมแล้วที่เขาไปบอกว่าเออเขาเห็นของคนอื่นมาแล้วมันไม่หลอนคงนี่จะทำเองเนี่ยทำให้มันหลอนนะ โอ้ และ sound ดนตรีก็ดีฮะ ดีฮะ เอาละ แล้วก็ตัวสุดท้ายของ เมโลดี้นะครับ ตัวนี้นะ Intruder นะครับ ตัวนี้มันน่าสนใจนะ เพราะว่า ไอ้หมอเนี่ย มันก็เป็นผู้บุกรุกตัวหนึ่งนะครับ ที่ เอ่อเป็นคล้ายๆกับ Alternate นะ แต่มันมีลักษณะที่น่ากลัวกว่านั้นเนี่ย เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย ถ้าดูในซีรีส์เนี่ย หน้าตามันจะบิดเบี้ยวผิดธรรมชาตินะ ตัวของ Intruder เองเนี่ยก็ มักจะพยายามเข้ามาแทรกแซงชีวิตของคนอื่นนะครับ ในทางจิตใจหรือว่าแทรกเข้ามาในเทคโนโลยีต่างๆนะ โทรศัพท์บ้างและโทรทัศน์บ้าง อุปกรณ์สื่อสารต่างๆนะครับ มันคล้ายกับตัว Alternate นะ แต่ว่า จะมีความรุนแรงแล้วก็เจตนาที่จะทำให้เหยื่อเนี่ยหวาดกลัวมากกว่านะครับ แค่การเลียนแบบคนอื่นนะ แต่ว่าไอ้หมอเนี่ยมันใช้ลักษณะของการแทรกแซงจิตใจให้เกิดความกลัวนะครับ และ ไปถึงการฆ่าตัวตุยไปด้วยนะ เออ โหดจริงอะไรจริงนะ ตัวเนี้ย โอเค เดี๋ยวเรามาไล่ดูทั้งหมดนะครับสำหรับ เมโลดี้นะ จัดไป มาดูสิ ไมกี้ ไมกี้ หลอนไหม อ่ะ โอเค ใช้ได้ มีแอบเปียโนผิดคีย์นิดนึง <laughs> อ่ะ แต่ภาพรวมก็คือ ฟังไปแล้วเนี่ยจิตตกนะครับน้องๆ แต่น้องๆไม่ต้องซีเรียสไปนะ อืม ถ้าดูช่อง pjibgamer เดี๋ยวก็อารมณ์ดีเองครับ เราจะใส่ความ ตลก สนุกสนานลงไปด้วยนะ เออ อย่าไปเข้มกับเนื้อเรื่องมันมากครับ เนื้อเรื่องมันโหดนะ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดู voice กันครับ ไป เออ อันนี้น่าจะเป็นบาทหลวงนะ อืม มันเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาด้วยนะครับ มันเข้าไปบิดเบือนความเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ความเชื่อนะครับ แล้วก็เข้าไปทำให้คนเข้าใจผิดๆนะ อย่างที่บอกครับ มันเข้าไปทุกที่ เป็นภัยคุกคามต่อโลกนี้อย่างร้ายแรงครับ อืม หลวงพ่อยังโดนไปด้วยนะเนี่ย <laughs> ถัดไป วิทยุฮะ นี่แหละ Intruder
Lock all windows, block all the doors, never engage unless to terminate. If any entity is attempting to contact you, you, run away and hide. Lock all windows, block all the doors, never engage unless to
โอเค โอเค อันนี้เป็นน่าจะเป็นภาคหนึ่งนะครับที่เขา
terminate.
บอกให้
If any entity is attempting to contact you, you, run away and hide.
วิธีป้องกัน ต่างๆนะสำหรับตัว Alternate นะครับว่า ให้ทำยังไง นะครับปิดประตู
Lock all windows, block all the doors, never engage unless to
ปิด เอ่อหน้าต่างอะไรเงี้ยนะ ถ้าเจอก็ให้
terminate.
รีบถอย
If any entity is attempting to contact you,
หนีอะไรประมาณนั้นครับ อย่าไป ปะทะกับมัน โดยตรงอะไร ประมาณนั้นนะ
run away and hide.
อ่าหลบซะ
Lock all windows, block all the doors.
นะครับ อย่า ไป คุยกับมันอะไรเงี้ยนะ คุณจะถูกกล่อมประสาทนะครับ โอเค ลูกศร นี้คือ โอ้โห ข้างล่างยังหลอนไม่พอหรือพ่อ โผล่มาข้างบนอีกชิบหาย เอ็งนี่ โผล่มาทุกที่เลยนะ โอ้โห อืม โอเค ก็เป็นเสียงหลอนๆนะ อืม เอาละ อันนี้อะไรวะเนี่ย ทีวี โผล่มาทุกช่องทางฮะ มา
Nothing is worth the risk. Nothing is worth the risk. Nothing is nothing is risk.
อืม
Nothing nothing risk. Nothing is worth the risk.
โอ้โอ้โอ้
Nothing is worth the risk.
ความ เสี่ยงครับ
Nothing is nothing is risk.
อันตรายอะมัน มันมัน
Nothing nothing risk.
มันมันมี
Nothing is worth the risk.
การ
Nothing is worth the risk.
บีบคั้นสภาวะจิตใจนะครับ
Nothing is nothing is risk. Nothing nothing risk.
การตักเตือนต่างๆของ
Nothing is worth the risk. Nothing is worth the risk.
เอ่อ ผู้หวังดีบ้างไม่หวังดีบ้างนะ
Nothing is nothing is risk. Nothing nothing risk.
จิตวิทยามากนะอันเนี้ย
Nothing is worth the risk.
โอเค ยิ่งฟังยิ่งหลอนเอาละ อันนี้น่าจะเป็นหน้าต่างแล้วมั้งอันสุดท้าย เฮ้ย ฮะ ติ๊กต็อก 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 รอเวลาที่ข้าจะเข้ามา ฟังนะไอ้พวกหนู หนูทั้งหลาย ถ้าแกไม่ปิดประตูหน้าต่างให้ดี เดี๋ยวฉันจะเข้ามาในบ้านของพวกแก อ่ะ ฟังกันครับ ฟัง voice ให้ ครบ
Lock all windows, block all the doors, never engage unless to
อือหือ โอ้ เฮ้ย เวลามา
terminate.
ผสมกันแล้ว
If any entity is attempting to contact you, run away and hide.
อย่างหลอนน้องๆ ชี้หายแล้ว อันนี้อะไรวะเนี่ย
Lock all windows, block all the doors, never engage unless to terminate.
ไม่มีอะไร อืม โอ้ โห
If any entity is attempting to contact you,
โอเค หลอนใช้ได้น้องๆ ฟัง แล้วเป็นไงครับ
run away and hide.
น้องๆอาจจะฝันดี
Block all windows, block all the doors,
พี่จิ๊บว่านะ
Engage and blast to
อ่า ประมาณนี้เอาเดี๋ยวเราจะ mix นะ
terminate. If any entity is attempting to contact
เราจะ mix นะครับ อันนี้ อ่า toggle static นี่ เอาเขาเรียกอะไร เอา noise ออกนะ เออ noise มันมันก็น่ารำคาญนะครับ เนี่ย <laughs> หาย แบบเนี้ยรำคาญ แบบนี้หาย อ่ะ เราจะ mix แบบที่ไม่มี noise ก่อนแล้วกันนะ เริ่มจากเพื่อนทั้งสองคนนะครับ อ่า อ่ะ เพื่อนรักอยู่ด้วยกันพวก กลองเน้นๆ แล้วค่อยๆ ให้มันตายไปทีละคนนะ นี่ โหดเหี้ยม จิตใจเรามันโหดเหี้ยม เดี๋ยวเดี๋ยว เอา beat ก่อนแล้วกัน เอา beat ก่อนแล้วกัน อ่ะ อืม อันนี้ อันนี้ อันนี้หลอนดี เสียงเคาะประตูนี่หลอนดี อ่ะ แล้วใส่เอฟเฟกต์ดูฮะ โอ้ย เฮ้ย เสียงหลอนแค่นี้ก็หลอนแล้วนะ โอ้ย น้องๆเปิดดูฟังตอนกลางคืนครับ หลอนยิบหายเลยว่ะ พี่จิ๊บอัดตอนเที่ยงคืนนะครับ เสียวมีใครมาเคาะประตูบ้านเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ ไมกี้ลงมา โอ้โห โอ้โห ยิ่งมอด ยิ่ง ยิ่งเล่นยิ่งหลอน โอ้อ่ะ เมโลดี้มันค่อยๆจะซ้ำกันหน่อย
All windows, block all the doors, never engage and blast to
โอเค พี่จิ๊บ mix ประมาณนี้ครับน้องๆ
terminate. If any entity is attempting to contact you,
เอ่อ จ ริงๆเนี่ยมันหลอนได้กว่านี้ อีกนะคือ
run away and hide.
ถ้าเอามารวมกันเนี่ยมันหลอนกว่านี้อีกนะน้องๆเออแต่
Block all windows, block all the doors, never engage and blast to
ยิ่ง mix ไปรู้สึกเสียวหลังยังไง
terminate.
ไม่รู้อ่ะน้องๆว่ะ
If any entity is attempting to contact you,
นะ เออ เปลี่ยนไอ้นี่มาก็ร้องก็หลอนเหมือนกันนะครับ หลอนได้ทุกทาง อ่ะ อยากใส่อะไรก็หลอนทั้งนั้นฮะ จะเอาโทรศัพท์ใส่เข้าไปก็หลอนดีนะ อือหือ รับแม่รับ รับด้วยลูก แล้วเราก็ใส่น้อยเข้าไปครับ เพิ่มความหลอนเข้าไปอีก แนะนำน้องๆนะครับ หูฟังนะครับ แล้วก็เปิดตอนกลางคืนอยู่คนเดียวนะ แนะนำนะครับ แล้วระวังนะครับ ข้างหลังน้องๆนะครับ ขนลุกว่ะ หันไปดูข้างหลัง แล้วถ้ามีอะไรหน้าคล้ายๆเราก็จบเกมครับน้องๆ บ๊ายบายฮะ ระวังคนหน้าเหมือนเราแล้วกันนะ ไปเลยครับ น้องๆ
Nothing is worth the risk. Nothing is worth
ชิบหาย
Nothing is nothing is risk. Nothing nothing is nothing is worth the risk. You fucking bastard! Nothing is risk. Nothing nothing is nothing.